โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมจะมาบอกแผนที่ขุมทรัพย์ของกลุ่ม Rainbow Rose ที่มันจะกระจายตัวอยู่ตามบริเวณ map พื้นที่เมือง Fontaine ซึ่งมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด จุด พร้อมกับปริศนาให้เราทำการท้าทายต่างๆ ซึ่งเอาเป็นว่าบริเวณ แปด จุดนั้นจะมีตรงไหนบ้าง ก็มาดูกันเลยดีกว่า โดยที่จุดที่หนึ่งนั้นจะอยู่ใต้น้ำตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งมันก็จะไม่ได้อยู่ลึกมากจากผิวน้ำก็สามารถว่ายไปได้เลย อืม อยู่ตรงนี้นี่เอง หอย เคาะหนึ่งที เคาะหนึ่งที ปึ๊บ อะไรอ่ะ โดยเมื่อตัวของเราได้แผนที่มาเรียบร้อยแล้วนั้น มันจะชี้จุดให้เราไปยังพื้นที่ในแผนที่ ซึ่งมันก็จะคือตรงบริเวณนี้ในแผนที่อะนะ ตรงบริเวณนี้เลย ปึ๊บปึ๊บที่ผมทำรูปดอกไม้ไว้ เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ตาย ต้องเคาะสามที หนึ่ง สอง สาม โอเค โดยเมื่อเราได้กล่องสมบัติในจุดที่หนึ่งแล้ว เราก็ไปยังจุดต่อไปกันเลย
幸運な一日だ。
โดยต่อไปจุดที่สองนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ตรงบริเวณโบราณสถานใต้น้ำที่มีเปลือกหอยอยู่ ซึ่งมันก็จะอยู่ในเปลือกหอยตรงบริเวณนี้ ซึ่งเราก็จะได้แผนที่มาเหมือนเดิม ซึ่งก็ต้องไปตามในแผนที่เหมือนเดิมนะ จุดที่เราจะไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณทะเลสาบตรงนี้เลย ซึ่งถ้าจะให้เทียบจากในแมปแล้วเราก็คือตรงบริเวณนี้ เราจะต้องดำน้ำเข้าทะเลสาบนี้ไป โดยเราจะต้องจัดการฟองน้ำสีเขียวซะก่อน แต่ในส่วนนี้ผมจัดการไปเรียบร้อยแล้ว สามารถดำเข้าไปได้เลย แล้วก็เข้าไปตรงนี้ ถ้ามันไม่ผิดอะนะ ปึ๊บ อื้ออื้อกระตุกนิดหน่อย ก็เข้ามานี้ เสร็จแล้ว เราก็จะเจอกับ โดยวิธีการรับสมบัติในห้องนี้นั้น เราจะต้องโยกคันโยกให้ถูกต้องตามลำดับ ซึ่งก็สามารถโยกตามผมได้เลย ข้างเก้าอี้ กลางน้ำ ข้างไฟ ข้างเก้าอี้ กลางน้ำ ข้างไฟ แล้วก็ติดกำแพง กำแพงออกบนนู่น โอเค ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ซึ่งเมื่อโยกคันโยกตามลำดับถูกต้องเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวเราก็จะได้รับสมบัติที่ซ่อนอยู่ และเรานั้นก็ไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยจุดต่อไปจุดที่สามแผนที่จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งก็สามารถวาร์ปไปตรงบริเวณจุดวาร์ปใกล้ๆนั้นได้เลย โดยเมื่อเราวาร์ปมาถึงแล้วเราก็หันหลังกลับเข้าไป เลี้ยวซ้าย เราก็จะเจอกับ เปลือกหอย หอยสัง โอเคจะได้คำสารภาพของอา Athos ซึ่งสถานที่เราจะต้องไปในส่วนนี้ก็คือตามแผนที่เลย โดยเมื่อเราเทียบกับแผนที่จริงแล้วมันก็คือด้านล่างของน้ำตกนี้ ซึ่งก็เป็นว่าเราโดดลงไปเลยละกัน ตรงบริเวณด้านล่างนี้ก็จะมีหลุมให้เราขุดอยู่ ซึ่งก็ขุดกล่องตัวนี้ขึ้นมาแล้วไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยจุดต่อไปจุดที่สี่นั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วเราจะไม่สามารถเข้าไปได้ครับผมตรงบริเวณนี้ เพราะมีกำแพงกั้น เราต้องอ้อมไปเข้าหน้าต่างตรงนี้ เออโอเค แล้วเก็บนี่มา ปึ๊บ บทเพลงของ Liam ดูซิ ไปไหน โอเค ตรงบริเวณนี้ไปต่อสู้กับอะไรสักอย่างตรงบริเวณนี้ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบภาพกับแผนที่จริงแล้ว มันก็จะคือตรงบริเวณนี้เลย โดยเมื่อเรามาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ ไปดูดีกว่ามันคืออะไร น่าเป็นต่อสู้แหละ นี่ป่ะสวัสดี ไม่ใช่ เก่งไหมเนี่ย โอเคดี ไม่เก่งเท่าไหร่
どの目が出るかしら。
ชิวๆ
捕まえた。
ปั้ง เรียบร้อย โอเคบทเพลงของ Liam โอเคแต่ว่าถูก
宝箱も蛇を穴からおびき出すことができるのね。かかれ。
โดยในต่อไปจุดที่ห้านั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งมันก็จะอยู่ใต้น้ำแต่ไม่ลึกจากพื้นผิวมาก ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆเลย อ่า อือ เออทีบ ความหมอของ Parker ไงจะ Parker ซ่อนอยู่ในดวงตาของปลา ซึ่งสมบัติในส่วนนี้นั้นเราจะต้องไปตามพื้นที่นี้ในแผนที่ ซึ่งเมื่อเรามาถึงในจุดนี้แล้ว เราจะต้องขึ้นไปยอดภูเขาตรงนี้เออ โอเค แล้วเราจะเห็นในส่วนปลาโลมาแล้วมั้ง แต่โลมาไม่ใช่ปลานะ ก็คือตรงนี้ ก็คือตรงเนี้ย ไม่ใช่ปลาปะวะ ไม่น่าใช่โลมา แต่มันน่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่าง อืม อ๋อนี่ไง โอเค มาแล้ว โดยในส่วนนี้เราจะต้องไปยืนตรงตามันนะนะ ถึงจะมีกล่องปรากฏขึ้น
宝箱も蛇を穴からおびき出す。
โดยจุดต่อไปจุดที่หกนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วนะมันก็จะซ่อนอยู่ในเปลือกหอยตรงบริเวณนี้ มา อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างแหละ ความหมายของบาโล บาโลจะซ่อนอะไรไว้ บนยอดเขา ไขปริศนาระหว่างกรงเล็บ ยอดเขาไปที่ยอดเขานี้ก่อน โดยเมื่อเราขึ้นมาถึงยอดเขาตามในแผนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น มันก็จะมีสัญลักษณ์อุ้งเท้าให้เรามองอีกเช่นเดิม ซึ่งเราก็ต้องไปที่บริเวณนั้นเพื่อรับกล่องสมบัติ ซึ่งเมื่อเราได้รับกล่องสมบัติแล้วเราก็ไปยังจุดต่อไปกันเลย
実に幸運な一日だ。
โดยในจุดต่อไปจุดที่เจ็ดนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งมันก็จะอยู่ในเปลือกหอยเช่นเดิม อะไรอ่ะ การหายตัวของไป เออ หายตัวไปของล็อกกี้แอดวิสัน อ่า ตรงนี้ ท่าเรือตรงนี้โอเค ซึ่งเมื่อเรามาถึงในจุดที่แผนที่กำหนดก็นี่เลยครับผมก็จะมีใครให้ต่อสู้ เนี่ยมั้ง ใช่ป่ะสวัสดีจ้า ใช่แล้วด้วย ปึ๊บ ปึ๊บดาวีสมิธจัดไปขอบใจสำหรับสมบัติ เรียบร้อย โดยจุดต่อไปจุดสุดท้ายนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งในส่วนนี้มันก็จะอยู่บริเวณใต้น้ำอะนะซึ่งมันก็จะอยู่ในเปลือกหอยเช่นเดิมเปรี้ยงโอเค คำประกาศของ Freeman อะไรอะโดยคำประกาศของ Freeman ในส่วนนี้นั้นตัวเรานั้นจะต้องทำการ warp ไปตรงบริเวณบาร์แห่งนี้แล้วก็แก้ไขปริศนาของ Freeman ให้ได้ซึ่งก็สามารถทำตามผมได้เลย โอเค มาเมื่อเรามาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วก็ ให้เราทำการ ดับไฟดวงนี้ เสร็จแล้วไปจุดไฟดวงข้างๆนี้ จุดไฟ เสร็จแล้วเราก็ มีอีกอันหนึ่งที่เราต้องดับก็คืออันนู้น เอ้ย สุดยอด เรียบร้อยแล้วโดยหลังจากที่เราหาขุมทรัพย์ได้ครบทั้งหมดแปดอันเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะได้รับความสำเร็จมาอีกด้วยก็จะประมาณนี้นะสำหรับความสำเร็จในส่วนนี้ โดยในท้ายคลิปนี้ก่อนจะจบคลิปไปผมก็จะมาสรุปข้อมูลคร่าวๆของความหมายในแผนที่ที่เราเจอมาดูเหมือนว่าแผนที่ขุมทรัพย์ที่เราเจอมานั้นจะเป็นของกลุ่ม Rainbow Rose ซึ่งเมื่อดูจากสมาชิกแล้วก็น่าจะมีแปดคนซึ่งจากที่ผมหาดูแล้วนั้นตัวของเรานั้นจะสามารถเจอเลิมกับล็อกกี้ได้ซึ่งจะเป็นศัตรูที่เลือดอย่างเยอะเลยที่พวกเขานั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนี้รวมไปถึง Parker และ Barrow พ่อและแม่ของน้องแคนนี่ Freeman คนตาบอดที่อยู่ที่บาร์แล้วก็ Rouge ชายผมแดงที่เราเจอใน quest บทกวีส่วน Autumn กับ Athos นั้นผมยังหาไม่เจอโดยจากเนื้อหาแล้วดูเหมือนว่าตัวเออร์แทมนั้นจะตายไปแล้วส่วน Athos นั้นผมไม่มีข้อมูลเลยโดยกลุ่มนี้จากการคาดการณ์ของผมนั้นสมาชิกแต่ละคนในกลุ่มนี้นั้นต่างเป็นคนรู้จักกันและมีสิ่งยึดมั่นเหนียวแน่นที่แตกต่างกันออกไปซึ่งในส่วนนี้ผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้นับจากปัจจุบันนะนะเอาเป็นว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็มาเสริมกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาจนจบแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามดูสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละบ๊ายบายจ้า